คือแม่หนูนากับกะหลีกเลี่ยงโซเดียมบ่ได้เช่นกัน แต่กับพยายามคือใส่ผงชูรสหน่อยเนาะบวกกับถ้าแม่หนูนาไปกินข้าวร้านอาหารสั่งส้มตำแบบเนี้ยนะอ่าแม่หนูนาจะเป็นคนที่แอบมองซองตำส้มตำแม่หนูนาหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นปลาแดกเขาจะต้มเอง อันนี้บ่ได้ตอแหลพี่น้องถ้าเป็นปลาแดกเขาเจ้าต้มเองนี่นะ แม่หนูนาจะถามเพิ่นเลยว่าเจ้าพวกเจ้าใส่ขนอบ่เพราะว่าปลาแดกบางร้านเขาเจ้าใส่ขนอนำ อันนี้ข่อยบ่ได้พาดพิงถึงอีหยังเด้อเออเพิ่นใส่ขนอนำ อ่าแล้วก็ข่อยสิบอกหนึ่งผงชูรสใส่ได้อยู่อย่าใส่หลายแล้วก็อย่าใส่น้ำตาลนี่ข่อยใส่น้ำตาลข่อยบ่กิน มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกโซเดียมแต่ว่าถ้ากินเสร็จแล้ว เราจะทำอะไรต่อโซเดียมก็คือ กินน้ำตามเยอะๆ <coughs> กินน้ำให้มันล้างโซเดียมออกกินน้ำตามเยอะๆกินผักเข้าไปกินอาหารคือให้มัน balance กันนะคะกินอาหารที่มัน balance กัน นึกภาพออกเนาะ ถ้าเขากินโซเดียมบ่อยเขาต้องกินอาหารที่มัน balance กันกับร่างกายเขานะโซเดียมมันทำให้เราบวมโซเดียมโซเดียมมันทำให้เราอ้วนตัวโซเดียมเนี่ยบวมอ้วน เอ่อลดกับลดหุ่นลดหุ่นกับลดยากถ้าผู้ใดติด อาหารการกินการปรุงอาหารที่ใส่โซเดียมเครื่องปรุงเยอะๆลดความอ้วนก็ลดยาก เพราะว่าติดรสชาติการปรุงอาหารกินคลีนคลีนกินเพียวๆบ่ได้ สำคัญเลยค่ะเรื่องโซเดียมอาหารการกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งอาหารเกี่ยวกับอาหารในช่องฟิตนะอาหารช่องฟิตที่ <coughs> แช่ช่องฟิตนานๆนะอาหารที่เขาปรุงเสร็จเป็นพวกเฟรนช์ฟรายเป็นพวกน่องกงน่องไก่อาหารแปรรูปต่างๆนะอาหารที่เขาปรุงเสร็จแล้วเขาเอาไปใส่ช่องฟิตป๊าบไว้ นั่นแหละแล้วเขาไปซื้ออาหารมาไว้บ้านเขาซื้ออย่างมากินบ้านเขาเนี่ยก็พยายามอย่าไปซื้ออาหารที่มันแช่ช่องฟิตมาไว้กิน เพราะอาหารที่เขาปรุงเสร็จแช่ช่องฟิตเนาะเวลาเขาซื้อแล้วเขาเอามาปรุงนะมันโซเดียมล้วนๆเอามากินแซ่บแซ่บแซ่บหลายเห็นไหมบางทีความขี้เกียจของเขาก็เฮ็ดให้เขาอ้วน ความขี้เกียจก็ทำให้เราอ้วน ข่อยสิบ่ค่อยซื้อเอาตรงๆค่ะข่อยสิบ่ค่อยซื้ออาหารที่มันปรุงอะ เอามาไว้บ้านเยอะแยะนะนอกจากลูกกับผัวสิกินอีหลีพวกมันฝรั่งนะเฟรนช์ฟรายนะเออ เมืองนอกเขาบ่มีอาหารสดผักสดกินเยอะๆเหมือนบ้านเรา เขาก็เลยเฮ็ดกันพวก บักแครอทบักบรอกโคลี บักทั่ว ทั่วบ้านเขานั่นละเออกระแซ่ซ่องฟิตไว้อยากกิน อันใบ สะระแหน่ โหระพา แบบเนี้ย แซ่ซ่องฟิตเต็มอุญุอัญญะอยู่ โซเดียมกินเผ็ดทำให้ร่างกายของเขาหิวเข่าบ่อยๆหิวจุกจุกจิกจิก กินน้ำหลายๆเอาเอ้ยเอ้ย กินน้ำตามเยอะแล้วก็กินอาหารให้มัน balance กันเอา ผงชูรสนี่ลดบ่ได้แท้ๆโจรสลัดนี่ <laughs> โจรสลัดลดบ่ได้แท้ๆผงชูรส ถ้าอยากให้มันออกไว้ ถ้าอยากให้มันไล่ออกไว้กินโกโก้ โซเดียม โซเดียมไขมัน ถ้าอยากให้มันออกไวๆกินน้ำตามเยอะๆกินโกโก้ หรือกินกาแฟ กินกินโซเดียมผู้เด็กชอบกินอาหาร มักกินอาหารเครื่องปรุงเยอะๆบอกว่าตัวเองกินโซเดียมติดโซเดียมทำยังไงจะแก้ยังไง วิธีที่มันซวยซวยภาษา <laughs> วิธีที่มันซวยได้ในแต่ละมือแต่ละมืออาหารของเขากินน้ำตามเยอะๆ กินโกโก้หรือกาแฟตามออกหมด ไม่ว่าจะเป็นไขมัน อาหาร ออกหมด ช่วยได้กินน้ำตามเยอะมีน้ำซ้ำหุ่นดีจ้ะ กินหมดเลยสิ